นี่ครับดูครับนี่ครับชีสครับ นี่ครับดูครับนี่ครับยืดครับความยืดของชีสครับ
นี่เขาขับไป
นี่ครับโอ้โห ยืดดิยืดดิ ดึงนี้ดึงโอ้
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Baibuaza Channel เย้ วันนี้หนูจะมาทำพิซซ่าจิ๋วกัน และนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะคะ 1. ซอสมะเขือเทศ 2. ซอสพริก 3. มอสซาเรลล่าชีส 4. ปูอัด 5. ไส้กรอก 6. ขนมปัง อันดับแรกเราจะมาหั่นปูอัดกับไส้กรอกก่อนนะคะ
อันนี้คือเราต้องหั่นปูอัดก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเคหั่นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งแท่งหั่นได้กี่ชิ้น
หั่นได้4 ชิ้น
หั่นได้4ชิ้น
แล้วก็นี่
ให้เป็นฝอยๆเนาะ อันนี้ทำไมมันเป็นฝอยๆเพราะอะไรลูก
เราจะไปโรยหน้ามัน
เอาไว้โรยหน้าพิซซ่าใช่ไหม
ใช่
ครั้งนี้ทำเป็นครั้งแรกเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าพิซซ่าจิ๋วที่
แรก เราทำ
น้องบัวทำออกมานั้นจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปเราจะไปหาไส้กรอกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ โอเคค่ะและนี่คือปูอัดและไส้กรอกที่จะเป็นหน้าพิซซ่าของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำแผ่นพิซซ่ากันนะคะอย่างแรกคือเอาขนมปังมา และเอาแก้วนะคะ คว่ำ แล้วก็ บีบลงไป
กดลงไปให้มันเป็นวงกลมใช่ไหมลูก
เป็น กลมๆแบบนี้
กดสองข้างได้ไหม
ด้านเดียว
กดด้านเดียวอ่ะ
จะว่าไม่เท่ากัน
โอเค
แล้วก็ใช้กรรไกร ตัด เพราะถ้าเราใช้มือฉีกเดี๋ยวมันขาดเอา
โอเคมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้เนาะ เราก็เอากรรไกรตัดตามรอยตามขอบใช่ไหม
ใช่
โอเคตัดให้เป็นอะไรลูก
วงกลม
วงกลมเนาะไม่ใช่ตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนะ
ทำได้นะ
ฮะ
ทำได้นะ
ทำได้เหรอ
<laughs> แล้วเราก็จะเอาก้นถ้วยนะคะกดลงไปค่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็จะได้อย่างนี้มา
อ๋อจะเป็นรูปร่างอย่างนี้เนาะ
ใช่
โอเค
และนี่คือแป้งพิซซ่าที่เราทำเสร็จกันแล้วนะคะ ต่อไปเราไปแต่งหน้าพิซซ่ากันนะคะเพื่อนๆขั้นตอนแรกคือเอาช้อนตักซอส ที่คือซอสมะเขือเทศ โปะไป
อันนี้ก็คือเราจะใช้ซอสพริกมาโรยหน้าอีกนิดนึงแบบนี้ถ้าสมมติเด็กคนไหนที่ ทานเผ็ดไม่ได้ เราก็ใช้แค่
ก็ใช้แค่ซอสพริกแค่ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศอย่างเดียวนะ
โอเคค่ะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปเราจะมาโรยหน้าพิซซ่าโดยการใช้ไส้กรอกและปูอัดที่เราทำไว้นะคะ ตอนนี้เราได้แต่งหน้าไส้กรอกเรียบร้อยนะคะต่อไปเราจะเอาปูอัดมาโรยตรงกลาง ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่มอสซาเรลล่าชีสกัน
Okay.
โอเคค่ะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปเราจะเอาพิซซ่าที่เราทำใส่เตาอบกันนะคะ นี่ใส่เลย แล้วก็ทำการปิดฝาค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มอบกันนะคะ อย่างแรกคือตั้งไฟที่ 150 องศาค่ะ และใช้เวลา 5 นาที
5 minutes later.
โอเคค่ะเพื่อนๆและนี่คือพิซซ่าจิ๋วของเราค่ะ
นี่ก็คือพิซซ่าที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ชีสเยิ้มๆอยู่ข้างบนเลยนะ แป้งก็จะกรอบๆกรอบนอกแล้วก็ข้างในก็น่าจะนุ่มไหนใบบัวลองเลยบัวลองฉีกดูหน่อยดิ นี่นะก็จะ ยืดไหนดูที่ชีสยืดไหม ดูชีสดิ โอ้อย่างนี้เลยอ่ะ นี่ครับดูครับนี่ครับชีสครับ นี่ครับดูครับนี่ครับยืดครับความยืดของชีสครับ นี่ครับโอ้โห นี่คือมอสซาเรลล่าชีสนะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามโลตัสนะครับชีสอ่ะยืดดิยืดดิ ดึงนี้ดึงโอ้โห อันนี้คือซอสถ้าเกิดไม่อร่อยก็ อาจอยากเพิ่มความ เข้มข้นก็ใส่ซอสลงไปหน่อย
Okay.
ชีสนะใส่ยืดกัดยืดดิกัดแล้วให้ยืดดิโชว์ดิ กัดฮึบยืด โอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับพิซซ่าจิ๋วของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ